สวัสดีครับเชฟทำอะไรครับ
ทอดชะอมครับ
เฮ้ย นี่ ชะอมก็มีไข่เนาะปรุงอะไรบ้างครับ
ก็ใส่แค่ ซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงนัวใส่ไหม
ไม่
ไม่นะฮะโอ้นี่มาดูกระทะร้อนๆแล้วนะครับเนี่ย
ไม่ต้องใส่เลย
ดูกันครับวิธีการแบบมืออาชีพครับ ไข่ชะอม เมนูที่เชื่อว่าหลายๆคนชื่นชอบครับ นี่
อันนี้วันนี้จะทานกับน้ำพริกกะปิ
มีน้ำพริกกะปินะเดี๋ยวไปดูวิธีการด้วยนะครับผม นี่ฮะ ไฟอ่อนๆครับผม กับ เชฟมืออาชีพของเรา เอาละครับตอนต่อไปก็คือการ พลิกต้องระวังไม่ให้แตกนี่ฮะสีกำลังสวยเนี่ยฮะ
อุ้ย
นี่ฮะน้ำมันพอดีความร้อนได้ สีสันก็จะน่าทานแล้วก็หอมด้วยนะครับ ไข่ชะอม เยี่ยมเลยครับผม